โอ้โห สดชื่น สดชื่นนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ กับใช้ปากเตะบอลพร้อมกับบรรดารายนามสปอนเซอร์
ครับ
ที่กว่าจะเข้ารายการได้เนี่ยใช้เวลาไปชั่วโมงกว่า
อืม
ทีมงานถึงกับให้คิวผิดพี่โย่ง
แล้วผมถึงขนาดต้องถอยออกมานะเพื่อลูกค้าของเราอยู่ตรงกลางเฟรมเลยนะ
เออ เออ มาอีกนะ อ่ะนะครับผมสวัสดีครับพี่โย่งครับ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะนะครับ อดีตโค้ชทีมชาติไทยนะครับ ชุด ยู ยี่สิบสาม ผู้ที่พาทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ยไปคว้าแชมป์ซีเกมที่ประเทศมาเลเซียอ่านะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังเคยพาทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเรานะครับ ไปคว้าแชมป์โดฮาคัพมาด้วย
โนฮาเลย
โดฮาโดฮาดิใช่ปะ
โอ้โห
ดูไบ
เออดูไป
เปิดตัวยิ่งใหญ่เกือบจะ perfect อยู่แล้ว วันนี้เราจะพูดถึงคู่ชิงชนะเลิศ
ประชาสัมพันธ์หน่อย
เอ เอฟ ซี Asian Cup สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับ
ทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพและแชมป์เก่านะครับ
ครับ
พบกับทีมชาติจอร์แดนที่เข้ามาถึงรอบชิงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศจอร์แดน
อืม
มุมมองของโค้ชโยกถามเลยว่าวันเนี้ยเทพนิยายจอร์แดนจะสามารถเกิดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ได้ไหม
อืมดูเขาในวันรอบรองอะนะ
อืม
บอลสองทีมเนี่ยมันเป็นไปได้หมด
อืม
นะ
เพราะว่าเล่นเร็วแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวดี
ใช่
จอร์แดนชุดนี้จำไม่ผิดเคยเคยเคยไปดูเขาเล่นตอนที่ไปเล่นเอ่อดูไบครับอะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่โดฮานะดูไบ
ดู อ่าดู
ดูไบดูไบ
ดูดูครั้งแรกแล้วก็แบบคือเฮ้ยมันอย่างตะวันออกกลางที่เราเคยเห็นนะ
<laughs>
อ่า
พอเขาไปเล่นเนี่ยเราเออทำไมเขาเล่นเหมือนทันสมัยนะ
มันทันสมัยขึ้นนะ
ใช้คำว่าทันสมัยดีกว่า
ครับ
ใช่
ตั้งแต่ปีไหนปีสองพันสิบสิบแปดสิบเก้าเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ
อืม เก้าสิบ นาทีเนี่ย ใครที่มีโอกาสครองบอลหรือบุกใส่มากกว่ากันครับ จอร์แดนจำเป็นจะต้องตั้งรับไหม ด้วยความที่เจอเจ้าภาพ
พี่คิดว่านะจอร์แดนอะชั่วโมงเนี้ยเข้ามานี่กำไรแล้วไม่กลัวหรอก
ไม่รับแล้วนะเออ
อืม
คือคือคือเรา
เออ ถ้าถ้าสมมติว่าพี่โย่งเป็นโค้ชจอร์แดน
คือพูดตรง
อืม
เอ่ออย่างพวกตัวกลางถ้าเป็นเกรดต้นๆพวกอิหร่านอะไรพวกนี้เออโอเคมันมันน่ากลัวจริง
อ่าอ่าอ่า
ซาอุอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าพอพอลงมาระดับกาตาร์อะไรเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่กลัวแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออเด้อเหมือนมันมาแบบมาเจอแบบ เฮ้ย มึงก็กูก็กูกูก็วัดกับมึงไหวนะ
อืม
อะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
คือไม่น่ามาตั้งรับรอสวนกลับ ถ้ามีจังหวะก็บุกสู้เลย
จอร์แดนเล่นแบบกดดันก็ได้
อืม
เล่นแบบสวนกลับก็ได้
อืม
อืม
คือเขาไม่ใช่ฟุตบอลที่แบบรับ
พลัง ตายตัวนะ
แล้วก็สวนเพราะว่าวันที่เขาเล่นกับมาเลเห็นไหมเขาก็บุกตามปกติถูกป่ะ
อ่า
ครับ
อ่า
คือเขามีสองวิธีเล่นเลยถ้าเกิดเจอทีมแข็งๆมากก็อาจจะรับบางจังหวะเล่นสวนแต่ว่าถ้าเจอทีมที่ดูแล้วแบบสู้ด้วยกันก็ทั้งรับทั้งรุกเหมือนกันหมด
อืม โอ้อยู่
วันวันที่ วันที่เล่นกับเกาหลีก็ไม่รับนะ ก็ไม่
ใช่
ก็ไม่รับเลยนะ ก็ ก็บุกใส่อยู่นะ
ก็โอ้โหเลี้ยงสามคนเหรอลูกนั้นที่ที่ผ่านมา
ใช่เบอร์สิบไง
อืม
เปอร์เซ็นต์ที่จอร์แดนหรือกาตาร์จะได้แชมป์โค้ชโย่งให้ใครมากกว่ากันครับ
โอ้ มันดูยาก
จริงๆนะ
แต่โค้ชโค้ชโย่งบอกว่าจบ เก้าสิบ นาทีนะ เพื่อเลเวอร์คูเซ่นและบาเยิร์น
ห้าสิบห้าสี่สิบห้า
ห้าสิบ
ห้าเปอร์เซ็นต์ให้เจ้าภาพ
อ่า
ให้ให้เจ้าภาพมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กาตาร์จะเป็นแชมป์
อืม
ถูกต้อง
ส่วนจอร์แดนประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งไม่ได้ต่างกันมากนะ
อ่า
อืม
อ่าไม่ได้ต่างกันมากนะออกเป็นจอร์แดน
ถูกต้องถูกต้องใช่ จอร์แดนแล้ว
จอร์แดนได้เปิดฟรีคิกเข้าไป
ฟรีคิกโค้งเลยโอ้โหจ่าจะยิงเลยป่ะเนี่ย
เหมือนฟังวิทยุนะถ้าคนไม่ได้ดูนะจะแบบ
อืม
เฉียดมากกว่าความจริงนี่ห่างขนาดนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
โคตร
ไม่เขาดูอยู่ไงเขาดูช่องเลขสามหกด้วยไงคู่กันเฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่เฮ้ยโอ้โหชน
เอ อ
อุ้ย
คานโอ้โหหลอกยิง
เกือบแล้วครับแม่เกือบได้เฮ
จำได้เลยตอน
เบอร์ลี่
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์รี่โอ้โหเอา
โอ้โห
เนี่ย
ชนกันอีกแล้ว
ยิงด้วยขวาลูก
ยิงลูกนี้
เอ้ย
นี้โอ้ ย
จอแดนใส่เต็มข้อไปแล้ว
จอร์แดนได้โอกาสทักทายก่อนครับแม่เอาก็เอาก็เดี๋ยว
เอา
จอร์แดนบอกว่ากูจะโกนทำไมล่ะเกาหลีเล่นซะเละเลย
เอา เออซงเฮงมินยังหน้าแห้งมาแล้วนะครับอาฟิฟหลุดมาทางซ้ายลูกนี้
เอ อ เออมันเล่นดีจริงนะเนี่ย
อาฟิฟหลุดมาทางเอาเอาเอาลูกโทษไปแล้วครับโอ้ยกาตาร์ได้ลูกจุดโทษครับจากอาฟิฟครับผม
ฮ่า เรียบร้อยครับ
แล้ว
ซัดด้วย
แล้ว
ขวาลูกนี้โอ้
โอ้ย
ย เข้ามุมเข้ามุมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับมีท่าดีใจฟรึบเอาอะไรออกมา
ไพ่ไพ่
โอ้
นี่ เป็นการ์ดครับเป็นการ์ดรูปตัว
โอ้เหรอ
แหม
เอง
ไอตอนไอโอ้ยเล่โอ้โหโอ้โหไอโอ้เล่นมายากลโชว์ด้วยเว้ย
นี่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 มีสับด้วยมีสับด้วย โอ้โห เนี่ยโค้ชมึงไม่เรียนรู้ให้บ้าง
เฮ้ยเข้าไปแล้วลิเวอร์พูล
เอ้า ลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์ ลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์แล้วครับจากดิโอโกโชต้า
เอาเข้าไปตอนไหนวะ เอาเมื่อกี้เห็นจอร์แดนเลี้ยงออกนี่ทำไมเข้าแล้ว
เอ อ
เอ้ยอะไรวะ
สีแดงเหมือนกันเลย
เออจอร์แดนเลี้ยงออกเลยไม่พูดจริงแล้ว
อ่ะกองแช่งทั้งหลายครับลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์ครับตอนนี้
เฮ้ยเบอร์ลี่ตีเสมอเหรอ
เฮ้ยพูดไปเล่นนะ
ใช่เหรอ
สกอร์มันขึ้นมาหนึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มงลูกนี้เต็มศีรษะ
โอ้โห
โอ
โอ้โห้
ย
อู้แต่มงสวยจริง
โอ้โห
เฮ้ย
เบอร์
โอ้โ
โอ้โหประตู
ลี่
ห
แม่งไม่ทันเว้ยลูกนี้
เบอร์ลี่ ล้ำไหมไม่ล้ำครับ
แต่ทักษะมันดี
อาฟิฟโอ้โหจ่ายลูกนี้ทันไหมโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมันจะเอา
ดิ้นดิ้น
เดี๋ยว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 
จุดโทษอีกแล้วเหรอ
มึงก็
เดี๋ยว
มึงก็ ดิ้นเกินเมื่อกี้หลุดไป
เดี๋ยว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 
เคอร์ติสโจน โจนรับแล้วก็โอ้โหแต่ลูกนี้ยังไงต่อแล้วก็โอ้โอ้โห
เออโอ้โห
หลุยดิอาสแม่น่าจะเล่นท่ายากซะแล้ว
อ๋อ
มันมีจังหวะพี่เคยแบบเนี่ยจับอย่างเงี้ยจังหวะจะลุ้นเพื่อนอยู่กันเต็มหน้ากรอบเขตโทษแล้วพี่ใส่แล้วโดนเพื่อนด่ามา
อืม
มีใครหันมาแบบ
มีมี
แบบขอโทษนะพี่หันมาแบบไอ้โยงมึงส่งหัวอะไรเงี้ยมีปะ
เออเออ มี
มีอะใครใครจำ
พอจำไม่ได้พอด่าว่าผม
เฮ้ย
เฮ้ย
จอแดนโอ้
เรียบร้อยไหม
โอ้โห
ย จอแดนเกือบตีเสมอครับจังหวะนี้อ้าวมาครับเกมยังไม่จบครับแสแสดงจริง
มา เฮ้ยไม่น่าเชื่อเว้ย
แล้วกลุ่มหน้าทำไมวะ
เฮ้ยแต่แต่เราเห็นเมื่อกี้มันน่าจะเจ็บนะ
เนอะ
เฮ้ยหรือว่าเขายืดหยุ่นได้ปะ
อันนี้ไม่น่าใช่คน
เออ เอ้า
เฮ้ยหรือเขามี
ก็ดูขาเมื่อกี้นะมันพุทธอะ
เปิดเข้ามาลูกนี้คนเดียวเต็มๆโอ้
โอ้ย
ยไปไหนของมึงเนี่ย
โอ้โหมันควรได้
เอาละเอาละ
อันทัมบารี่นี่ถ้า
ลุ้นมากกว่านี้
stat ออกมาผมว่าจอร์แดนมีโอกาสลุ้นเยอะกว่านะ
ใช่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 เยอะกว่าเยอะกว่า
ทำเป็นเล่นไปนะไม่ธรรมดาเนี่ย
แต่ก็เป็นมาช่วงท้ายเกมนะที่จอร์แดนมาบุกใส่กาตาร์
อืม
อ่าโอเคครึ่งแรกจบไปแล้วนะครับสำหรับ เอ เอฟ ซี Asian Cup รอบชิงชนะเลิศนะกาตาร์
อ่า
นำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจุดโทษครึ่งแรกเนี่ยโค้ชโย่งมองว่า
เดี๋ยว
จอร์แดนนี่เล่นต่ำกว่ามาตรฐานเขาไหมหรือมีความกดดันอะไรมากไหม
ไม่นะ
ก็เล่นตามสไตล์เขาสูตรเขาเงี้ยแหละ
เล่นตามสไตล์เขาใช่ใช่ใช่
อืม
คือคือเหมือนฟุตบอลเหมือนที่บอกมันมันเท่ากัน
อืม
ตอนนี้มันอยู่ที่ความผิดพลาดของแต่ละทีมว่านั้นเนี่ยใครจะผิดพลาดน้อยกว่ากันแค่นั้นเอง
อืม
อย่างลูกจุดโทษนี่ก็ถือว่าผิดพลาดนะ
อืม
ใช่
แล้วก็ต้องชมความฉลาดของเบอร์สิบเอ็ดด้วย
อ่า
อืม
ที่พอได้บอลปั๊บตัดเข้าไปในกรอบเลย
อ่า
อืม
คือรู้
พอรู้ว่าอ่าใช่
ไปไปเสี่ยงเอาดาบหน้าได้เลย
เพราะว่าหนึ่งตัวเองมีความคล่องตัวอยู่แล้วสองก็คือถ้าเกิดคู่ต่อสู้ทำอะไรผิดพลาดมานี่มันจุดโทษอยู่แล้ว
ครับ อ่าแล้วซึ่งได้
แต่ถ้าเลี้ยงออกมาข้างนอกกรอบอะถึงฟาวล์ก็ได้แค่
ก็เตะเข้ามาลุ้นเข้าไป
ถูกใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ถ้าอยากเสื้อหอมเนี่ยไม่ต้องใช้พลังวิเศษอะไรเลยนะมี
อ่า
เรา
แค่สองขั้นตอนง่ายๆนะ
พดบอกพี่หน่อย
ครับผมอ่ะขั้นตอนแรกนะผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นถุงสีม่วง
ครับ
Midnight Wash สามารถ
อ่า
ซักตอนกลางคืนได้
อ่
บอกอยู่แล้ว
นะหลัง
า
นะ
จากนั้นใส่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นอันนี้พิเศษเลยนะ premium perfume กลิ่นหอมๆเหมือนอยู่ที่ฝรั่งเศสเลย
อืม โอ้โ
อ่าใส่
อืม
ห
สองสูตรนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ผ้าที่คุณซักเนี่ยเสื้อของคุณเนี่ยนุ่มมันยังหอมยาวนานทั้งวันไร้
นะ
อืม
กลิ่นอับ
อืม
สำหรับ Fineline สองสีนี้รับรองว่าคุณเสื้อนุ่มหอม
ครับ ใช่
ยาวนานไร้กลิ่นอับแน่นอน
หอมไปถึงน่านเลยเหรอ
นาน นานเลย
หอมนานหรือหอมไปถึงน่าน
เอานานถึงไกลถึงน่านด้วยเลยเอา
พี่ พี่
เอา
หลังสามกลางห้าหน้าสอง
เฮ้ยเบอร์รี่หลุดมาเบอร์รี่ยิงโอ้โหติดเซฟซ้ำอีกทีนึงได้ไหมซ้ำอีกทีโอ้โหยิงไปไหนพ่อ
แล้วก็แล้วก็โอ้โห ยิงไปไหน ยิงไปไหนของมึง
อืม
โอ้โหโอโรเบิร์ต
เออ
จอแดนบุกไม่
จอ
พักเลยฝั่งนี้
อืม
แล้วยังไงแล้วยังไงเพื่อนเติมยิงโอ้
ได้ยิงไหม
แป้งเล
โห ยัดเสาแรก
ย
super save ครับ
เอาแล้วงานนี้ดูแล้ว
เอาดูจอแดนเนี่ยโอ้โห
อ่า
มาไม่พัก
นึกว่าเล่นในบ้าน
มามา
เลย
คุณ
มึงไปเยือนนะเฮ้ย
ปากเขาให้โอ้
อุ้ย
โอ้
ยโคตรสวยลูกนี้
ย
อืม
เกือบแล้วคุณผู้ชม
อ้าวเฮ้ย ทำไมข้างนอกไม่เฮวะ
เบอร์สิบอันทัมบรีอันทัมบรี
นี่แหละท่าลากแบบนี้แหละท่าลากแบบนี้โอ้โห
อันทัมบรีกด
ชนเสาใช่ไหมชนไอ้โอ้
เอายังไง ใจโอ้
ย
ย เกือบไปแล้วครับ
กูทำเป็นเล่น
จอร์แดนครับได้ยิง สามสี่ ครั้งติดต่อกันครับ
โอ้โหมันใกล้มาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะจอร์แดน จังหวะนี้จอร์แดนหนึ่งหนึ่งแล้วครับ
เอาจิบหา
โอ้จอร์แดนเอาจนได้ครับ
ย นี่มัวแต่ดูจอล่างอยู่จอบนยิงแล้ว
<laughs> โอ้โห
นี่ ถึงขั้นแพ้นะ
จอร์แดนกับกาตาร์
อืม
เอา
ดีกว่า
ดู วี อาร์ แล้วลูกนี้
โอ้ย
เฮ้ยดู วี อาร์ หรือเข้านะ
ดูเวีย
ดูอาดูอาดูอา
เอาดูวี อาร์ตกใจหมดเมื่อกี้วิ่งไปตกใจเลย
อย่างอย่างกรรมการกินน้ำน้อย
โหไม่ได้หรอกอืม
หนิงเฉาออกมาแล้ว
นิงเฮเว่ยออกมาถ้าถ้าสองจุดโทษนี่ผมว่ามี
เพื่อเจ้าภาพ เป็นไงเพื่อเจ้าภาพเห็นไหม
โอ้
เออ
อะไรวะหนิง
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาเห็นภาพจอร์แดนเหมือนเดิม
ก็เดี๋ยวรอดูอาฟิฟซัดจุดโทษลูกนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูลูกนี้ก่อน โอ้โห
โอ้ย
แม่ประตู คือ ถ้าไม่ไปเออใช่
ไปถูกนะ ไปถูกทางอีกแล้วนะ
โอ้ยงี้มันดำดาวซันโวเลยดิ
ใช่เจ็ด เออเดี๋ยวนี้ มันต้องมีคนมานอน
การนี่กับเวลาคือคือนอนเล่นกำแพงกระโดดเนี่ยสิ
อ๋อ
มันจะได้มีอยู่ข้างล่างไง
อืม
คือแต่ถ้าถ้าไม่อยากมีคนอยู่ข้างล่างเอาป้ายโฆษณามากันได้
มันเสียเวลานะเดี๋ยวจะโดนใบเหลืองนะ
คนเสียเวลา
กรรมการบอกว่าถ่วงเวลาหรือเปล่า
มันมันจะ
<laughs> กว่าจะแบก
เฮ้ยโอ้
เข้ามาโอ้ย
ย
มันจะยกยากเลยพี่โย
ยกไปนะ
ยกยากยกยาก
พอยกไม่ไหลแล้วเวลา
เออตอนเก็บอ่ะ
พอบอลไม่ออกปั๊บ
เออเดี๋ยวมันจะขวางไง
ขวางอีกป้ายโฆษณาลำบาก
ขวางโดนใบเหลืองอีกทุกวันนี้ไม่เล่นแล้วเก้าสิบนาที
ตอนนี้นักพากย์
เอาหลุดแล้ว หลุ
เอ้ยเอ้ย
ดเอา
จุดโทษอีกหรือเปล่า
จุดโทษเรา
จุดโทษอีกหรือเปล่า
ออฟไซด์บัตโถ
อ่า
พอมองหน้าเจ็บเลย แต่ถ้าได้จุดโทษปั๊บลุกขึ้นเลยเพราะต้องยิง
เร็วขึ้น
พร้อมเตะแฮตทริกเลยลุ้นแฮตทริกเลย
แฮตทริก เห็นไหมเจ็บเลยนะไม่จริง
อ่า
จุดสามจุดโทษ
ๆเป็นไงล่ะเห็นไหม
<laughs> สามจุดโทษพากาตาร์คว้าแชมป์พาดหัวข่าว
นี่นี่ สองต่อเลยจีนจัด
อ่ะดูไหมฟิปจัดได้ไหม
โอ้เปลี่ยนมุมด้วย
เรียบร้อยเปลี่ยนมุมครับ
ดาวซันโวก็ได้
ก็ดาวโฟครับอ่ะจบสุดท้ายครับจบแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับฟุตบอลเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามเราได้แชมป์เอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ป้องกันแชมป์ได้เลยนะ
ป้องกันแชมป์ได้ครับสำหรับกาตาร์ครับแชมป์ครั้ง ที่แล้วก็กาตาร์ครับสองพันสิบเก้าแล้วก็สองพันยี่สิบสาม พี่โย่งสรุปภาพรวมทั้งหมดของเอเชียนคัพในครั้งนี้ครับเชื่อว่าไม่ได้ดูเฉพาะทีมชาติไทยอยู่แล้วเราดูกันเยอะแยะมากมายเกือบทุกคู่ที่มีการถ่ายทอดสดอยู่แล้ว
ภาพรวมพี่ก็มองว่าหนึ่ง ฟุตบอลเอเชียเราพัฒนาขึ้นเยอะนะ
เนอะ
อ่าเราดูเราดูไม่ว่าจะเป็นไม่กระทั่งมาเลหรืออินโดอะไรเนี่ย
อืมใช่ อืม
พอ ทุกทีมยกระดับมาเล่นในทัวร์นาเมนต์เนี่ย เออเพื่อวิธีการหลายๆทีมมันชัดเจนขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นอ่ะ
ครับ
อืม
เออนะมัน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 ต่างจากเมื่อก่อนเยอะ
อืม
อืม
อืมใช่
พูดถึงทีมชาติไทยสักหน่อยเป็นไงครับในเอเชียนคัพในสรุปภาพรวมอีกหน่อยครับ
พี่ว่าเราทำผลงานได้ดีนะ
อืม
คือ เราต้องยอมรับว่าการเราได้ฉี่เข้ามาในระยะสั้นๆเนี่ย มันก็ภาพชัดเจนว่าอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะอย่างอย่างเช่นเราเล่นฟุตบอลไปข้างหน้าเยอะขึ้นคือเราไม่ค่อยขึ้นหลังเหมือนเมื่อก่อนนะ
ครับ
อืมอืมอืม
นะแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือเรา
ครับ
เราเราเล่นได้ทั้งรุกทั้งรับในในในเกมเดียวกัน
อืม
อ่า
คือไม่ใช่เราเจอทีมแล้วแบบเราจะต้องรับแล้วก็โต้อย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ่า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 
บางจังหวะเราก็ขึ้นไปกดเขาอะไรเงี้ยถูกไหม
อืมอืมอืม
ครับ
ใช่ใช่พี่ว่ามันก็ดูดีแน่นอน
อืม
อืม
อืมแล้วพี่มองว่าในอนาคตอะครับในในยุคของอิชิอิในยุคของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่
อืมอืม
พี่มองว่ามันจะ ต่อยอดไปได้อีก <coughs> ขนาดไหนถ้าเราถ้าเราสมมุติว่าในกรณีเงื่อนไขที่เราให้เวลานะ
ก็ก็เรามองงี้ว่า เอาในแง่การพัฒนาก่อนนะ
อืมมาแล้วมาแล้ว
ในแง่การพัฒนาก็คือ สิ่งที่นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ หรือทุกๆคนนะที่เข้ามานะ สิ่งไหนที่ดีอยู่แล้ว ก็พยายามทำให้มันดีขึ้นไป
ครับ
อ่า
ส่วนสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็พัฒนาให้มันดีจบเลย
อืมอืม
อืมอืม
คือ อย่าคิดไปเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เขาทำไว้ดีอยู่แล้วอะ
คือจริงๆไม่มีอะไรยากและไม่มีอะไรซับซ้อน
อืม
คือคือ
อืม
คือทุกยุคทุกสมาคมมันจะมีข้อดีหมด
ครับ
คือไม่มีสมาคมไหนเรามีแต่ข้อเสีย
อืม
อืมอืม
มีข้อดีหมดฉะนั้นเราจะต้องเก็บข้อดีเขาไว้
ครับ
อืม
แล้วก็เราไปปรับปรุงข้อที่ที่ที่เขาแบบยังไม่พัฒนาหรือทำไม่ทำแบบ ทำยังไม่ดีไว้เนี่ยอ่าให้มันดีขึ้นแล้วสมาคมฟุตบอลมันจะพัฒนาแน่นอน
อ่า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  อืม
อืม
ส่วนในด้านทีมชาติอะพี่ก็มองว่าสมมติเราจะให้คุมชุดใหญ่
ครับ
ก็ ให้เขาดูสักชุดหนึ่งเลยคืออย่าไปแบบ อย่าไปให้เขาทำหลายชุด
อย่าไปควบ
อืม
เพ <coughs> ราะว่าการทำชุดเดียวมันก็หนักอยู่แล้ว
อืม
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าโอ้โหพอไปเก่งชุดใหญ่จะลงไปเก่งชุดเล็กไม่ได้ชุดเล็กถ้าเกิดคุณมองแล้วว่าโอเคอยากจะให้เอ่อ Japan way
ครับ
อืม
คุณก็ไปหาโค้ชที่มาทำชุดเล็กเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย
อืม
อ่า
แล้วก็ถูก
อืมอืม
แล้วก็คุณได้ประธานเทคนิคเนี่ยมีสักคนหนึ่งก็ให้คอยควบคุมเพราะว่าถ้าโฟกัสชุดเดียวพี่ว่ามันจะมีศักยภาพมากกว่า
อืมอืม
อืมอืม
นะเพราะว่า
เพราะว่าชุดหนึ่งก็เหนื่อยแล้วนะพูดจริงๆนะ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่า เอ่อฟุต ชุดใหญ่เรามันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปไหนก็มันเป็นแชมป์มันจะเข้าง่ายๆถูกไหม
อืม
มันก็กระเสือกกระสนฉะนั้นต้องให้เวลาเขาเนี่ยกับตรงนี้เยอะๆ
ครับ อืม
อืม
นะพี่ว่าตรงนั้นดีกว่า
อืม
อืมอ่ะ
จัดกันเข้ามาได้นะครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับสปอนเซอร์ใจดีทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเรามาตลอดขอบคุณพี่โย่งด้วยนะครับที่มา
ครับ
ครับผม
โค้ชยองขอบคุณครับ
อยู่กัน
ครับ
ยาวๆเลยนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานลากันไปพร้อมกับแชมป์เอเชียนคัพสมัยที่สองของกาตาร์นะครับบ๊ายบาย
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ